สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้ทุเรียนมาสองลูกนะคะ คือเพื่อนเขาไปสวนทุเรียนที่จันทร์มา นี่ค่ะของฝาก มีทุเรียนแล้วก็ต้องมี อันนี้คือมังคุดนะคะ ก็ต้องมีมังคุดกินแก้ร้อนในเนาะแล้วก็มีนี่ด้วยเงาะโรงเรียนที่เพื่อนเอามาฝาก เป็นทุเรียนนะคะ แล้วก็อ่านี่มีมีนี่ด้วยค่ะ นี่ด้วย นี่นะคะ ทุเรียนหอมมากเลยเราดมแล้วน่าจะสุกแล้วนะคะ นี่จะเป็นทุเรียนลูกแรกของปีปีนี้ที่เรากินเนาะเราจะมาชิมกันเลยจ้ะทุกคนจ๋าอ่าคือเราไม่ใช่มืออาชีพนะทุกคน เอ้ยเราจะมาฉีกทุเรียนกัน อุ้ย อุ้ยอ่ะ อืม อืมมันภูเล็กนะทุกคนนะ เออมันสุกแล้วอะ ไม่แน่ใจว่านี่เป็นชะนีหรืออะไรอุ้ยดู ดูทุกคน เนื้อทุเรียน อืม สุกจะสุกมากเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นชะนีไข่อะทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันจ้า นี่ไงทุกคน ทุเรียนนี่นะทุกคนนะนี่มัน แต่ว่ามันสุกมากแล้วนะ มันน่าจะเป็นเออชะนีไข่นะลูกนี้น่าจะเป็นชะนีไข่อืมคือเขาเอามาฝากเรานะทุกคนดูฉีกฉีกให้ดูเลยเอานี้ไม่มีนะทุกคนนะ อึ๊บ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 อุ้ย ดู เนื้อเขาจะประมาณนี้เลย นี่ นี่นะเดี๋ยวเราจะแกะแกะไว้ แต่ว่า คือชะนีไข่เขาก็จะเละนิดนึงนะคือสุกมากแล้วอ่ะ อืม อืมสหวาน อืม หวานมาก อืม ถือว่าเป็นลูกทุเรียนลูกแรกของปีเลย อืม อืมอร่อย แล้วก็จะมีลูกเล็กลูกนี้อีกลูกนึงนะทุกคนแต่ว่าลูกนี้เราจะยังไม่แกะ เดี๋ยวเราจะแกะลูกนี้ก่อน ให้ดู เนื้อเขา ถ้ากินถ้ากินถ้ากินหมดตอนนี้ก็คงจะแบบ นี่ทุกคน นี่เนื้อเขาคือคือสุกมากอ่ะ แต่อย่าลืมนะคะ มีทุเรียนแล้วก็ต้องมี นี่ด้วยมังคุด กินเพราะว่าเผื่อเราเป็นร้อนใน อืม อืมอืม อืม รีวิวทุเรียนจันทร์จ้ะ อืม อืม อร่อย อืม เรามีเงาะด้วยนะทุกคนนะนี่เพื่อนเอามาฝาก เพื่อนเอามาฝากนะครับเพื่อนฝากนี่ เงาะก็น่ากิน นี่มังคุดอยากจะบอกว่ามังคุดแบบ ดูมังคุดเนื้อขาวมาก นี่นี่นี่ดูเนื้อขาวมากมังคุดค่ะ อืม อืม อืมมังคุดอร่อย อืม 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 สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนช่วงนี้หน้าทุเรียนแล้ว กินทุเรียนแล้วซื้อทุเรียนแล้วก็อย่าลืมมีมังคุดด้วยนะคะ แก้ร้อนใน นี่ค่ะ นี่เนื้อเขา แบบสวยมาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินต่อสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ไปหาทุเรียนมากินกันได้แล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ